ตัวนี้เป็นตัวไม้ประดู่ทรงใหม่กำคอร่องนิ้วนะครับ อันนี้เป็นงานตัวอย่างนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวชุดนี้ผมจะส่งเข้าไปในไลน์นะครับ เพราะว่าลูกค้าถามกันเยอะมาก แล้วก็ ราคาเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าเกิดคุณพี่สั่งนะครับ ปืนทุกกระบอกเนี่ยจะได้ ยางแบบนี้สองชุดนะครับ ตัวง่ามทำเซฟกันลั่น แล้วก็มีตัวยางปิดด้านหน้าให้ตัวไกปืนสแตนเลสนะครับพี่ทรงนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นตัวกำคอร่องนิ้วตัวใหม่ ผมโปรไปถึงวันพรุ่งนี้วันที่สิบแปดผมถ่ายทำวันนี้วันที่สิบเจ็ดนะครับ เอ่อถึงสิบแปดผมโปรให้พันสามตัวที่แก่นมันไม่เต็มนะครับ จะเป็นแก่นครึ่งนึงอันนี้อันนี้มันจะเป็นแก่นสองด้านสองด้านราคาน่าจะวิ่งอยู่ประมาณพันเจ็ดพันเก้านะครับ กำลังประกอบประกอบพวกนี้ก็ส่งได้เลยครับพี่นะฮะเพราะว่าพวกนี้มันเพิ่งมาช่วงน่าจะประมาณเกือบเกือบเกือบมืดนะครับเนี่ยเพิ่งลงสีได้รอบเดียว อันนี้คือทรงเอ่อเป็นเป็นบล็อกนี้เลยนะครับแล้วก็มีไม้ตะโกนะครับถ้าจะเอาผมยังให้โปรอยู่นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ลงสีนะครับจอบออกเป็นสีขาวแล้วก็มีคล้ำๆดำๆปนกัน ประมาณนี้อันนี้ยังไม่ได้ลงสีนะครับ ลงตัวมากกันพี่มีตัวขากล้องคุณพี่ไม่ต้องไปทำเองนะครับเอ่อทำเองราคาน่าจะเข้าประมาณเกือบ สองพัน นะครับตัวงบ คุณพี่ไม่เชื่อคุณพี่ลองทำดูนะตัวชุดบนไม่ว่าจะเป็นตัวง่ามตัวยางตัวแรงต่างนะครับ เอ่อตัวยางอีกสองชุดลูกกระสุนอีกตัวน็อตยึดนะฮะตัวไกปืนตัวขากล้องหาไม่ได้ตัวยางหายากนะครับ จะแพงกว่านะครับเพราะฉะนั้นผมโปรพันสามครับไปถึงวันพรุ่งนี้วันที่สิบ วันที่สิบแปดผมถ่ายทำวันที่สิบเจ็ดตัวคล้ำๆก็ประมาณนี้อันนี้อันนี้ยังไม่ได้ลงสีประมาณนี้อันนี้เรียกว่าไม้ตะโกนะครับลงตัวหมดพี่ยึดกงยึดไกอะไรต่างๆนะฮะ โปรไปแล้วก็ส่งด้วยสั่งปุ๊บส่งเลยครับเพียงวันต่อวันนะครับ แล้วก็มีตัวกำคอล่องนิ้วแบบนี้นะฮะ ตรงจับมันก็จะกระชับมือหน่อยนะครับถ้าชอบกำคอเรียบๆก็ก็สั่งอันนี้เป็นไม้ตะโกลงสีแล้วกำลังลงนะครับ จะต้องลงประมาณ สามสี่ รอบพี่ อันนี้ตัวง่ามทำเซฟผมถ่ายทำมัน น่าจะประมาณเอ่อ หกโมงกว่าแล้วหกโมงเย็นนะครับพี่มืดแล้วมองไม่ค่อยเห็น แต่ที่ถ่ายทำเพราะลูกค้าถามเยอะในไลน์นะฮะ อันนี้เป็นไม้ตะโกครับที่เห็นเนี่ย เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เขาขัดเรียบร้อย อันนี้เป็นตัวกำคอล่องนิ้วนะครับอันนี้เป็นตัวกำคอล่องแก้มเรียบๆตรงจับมันจะเรียบๆมันต่างกันตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วทรงเนี่ยมันจะมีหลายตัวอย่างเงี้ยเห็นไหมทรงแหลมๆอย่างนี้ก็มี ทักไลน์แล้วก็คุยรายละเอียดเอาตัวนั้นเอาตัวนี้นะครับโปรพันสามแล้วก็มีตัวอย่างเงี้ยเห็นไหมไม้ประดู่ตัวใหม่นะครับ ประดู่เดี๋ยวไปดูเอ่อที่เขาขัดเสร็จแล้วด้านนี้ อันนี้ไม้ตะโกที่เขาขัดเสร็จแล้วนะครับเนี่ยประกอบแล้วก็จะส่งได้เลยพี่แล้วโปรพันสามด้วยโคตรถูกนะครับถูกสุดในเมืองไทยแล้วฮะ เสร็จแล้วสินค้ามีเลยครับ ตัวนี้ผมให้โปรไปด้วยนะครับถึงวันที่ เอ่อถึงวันที่สิบแปดสิงหาคมนะพี่ ตัวนี้เป็นตัวกำคอล่องนิ้วทรงตัวใหม่คมดีกว่าเดิมนะครับเอ่อตัวนี้โปร ผมให้พันสามเลยนะครับ ตัวที่แก่นมันไม่เต็มส่วนตัวแก่นเต็มราคาจะวิ่งอยู่ที่พันเจ็ดตัวแก่นที่มันมีสองด้านนะครับเนี่ยถ้าแก่นมันเต็มๆประมาณนี้นะครับลงสีเดี๋ยวมันจะสวยเองพี่มันนี่นี่ยังไม่ได้ลงอันนี้ผมยังให้โปรพันสามอยู่พันสามตัวที่แก่นมันครึ่งหนึ่งแก่นมันน้อยนะผมโปรให้ถ้าประกอบเสร็จแล้วนะครับ ไปดูงานข้างใน อย่างเงี้ยฮะ เหลือไม่เยอะเพราะว่าผมโปรนะครับพี่เนี่ยฮะอันนี้เป็นไม้ตะโกที่เขาจะส่งมาเลยคุณพี่สั่งพวกนี้ก็ส่งได้เลยครับเนี่ยตัวยางครบพร้อมหมด ตัวนี้เป็นไม้ นะครับ ไม้ตะโก ไม้ตะโกกับไม้ประดู่ไม้ตะโกจะแข็งกว่านะครับน้ำหนักเอ่อ สองจุดสี่ กิโลกรัม ทั้งหมดเลยนะครับถ้าเป็นไม้ประดู่จะวิ่งอยู่ประมาณสอง สองกิโลนิดๆไม่เกินกันประมาณนี้ ความแรงแรงเหมือนกันหมดชุดบนจะเป็นชุดเดียวกันหมดนะครับ สามสี่ นาทีแล้วแล้วก็มีประดู่อย่างเงี้ยโปรพันสามครับ ประดู่แก่นมันมีไม่เต็มนะครับ ประดู่มันจะมีแก่นอยู่ด้านเดียวนะครับ อีกด้านนึงมันก็จะเป็นตัวขาวๆหน่อยเหลือไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อย่างเงี้ยแก่นมันมีด้านเดียวนะครับเอาตัวใหม่ไปเลยพี่นะครับ โอเค แล้วก็มีตัวทำสีอย่างนี้ก็มีเดี๋ยวมันจะมีสีแดงๆก็มีพวกนี้นะครับส่วนตัวทำสี เอ่อลดให้พันห้า โปรนี้ถึงวันที่สิบแปดนะครับถึงวันพรุ่งนี้ก็คือวันอาทิตย์นะโปรนี้นะครับผมลดให้อันนี้ถูกสุดแล้วนะครับโอเคขอบพระคุณครับพี่นะฮะอันนี้เดี๋ยวผมส่งเข้าไปในไลน์ให้ครับ